แชร์สตอรี่ IG ไม่ได้มีวิธีแก้ตามหนึ่งเข้าไปดูกันเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีที่ 1 จะนำมาแนะนำหนึ่งอยากจะให้ทุกท่านทำตามในขั้นตอนนี้ก่อนนะครับ อย่างแรกให้อัปเดตโทรศัพท์มือถือให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมนะครับ ปิดโทรศัพท์แล้วเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่ แล้วก็ให้ไปอัปเดต IG ของเราให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับ แล้วลองดูว่าแชร์สตอรี่ใน IG ได้หรือยังนะครับ ถ้ายังให้ลบแอป IG ออก แล้วดาวน์โหลดแอป IG มาติดตั้งใหม่ แล้วก็ลองดูอีกทีครับว่าเราสามารถแชร์สตอรี่ IG ได้แล้วหรือยังนะครับ ถ้ายังอีกให้มาทำในขั้นตอนต่อไปนี้ได้เลยไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราจะต้องจำ username password ใน IG ของเราให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าใครจำไม่ได้นะครับ ให้ไปดู username password จดเก็บไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อทำตามนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับให้เราออกมาให้มาลบแอป IG ของเราออกก่อนครับ กดถอนการติดตั้งออกไปเลยนะครับ เมื่อถอนการติดตั้ง IG ของเราออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้ให้เรากดไปที่ Google Chrome แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ https://bit.ly/2td5xxr ให้พิมพ์ตัวเล็กตัวใหญ่ตามนี้ทั้งหมดนะครับ เมื่อพิมพ์ตามนี้เสร็จแล้ว กดไป ก็จะเข้ามาในหน้าแบบนี้นะครับ ถ้าท่านใดกดแล้วมันไม่มาในหน้าแบบนี้ แสดงว่าท่านพิมพ์เว็บไซต์ผิดนะครับ ซึ่งมันจะมีตัวอักษรตัวเล็กตัวใหญ่ที่แตกต่างกันนะครับ ให้ดูดีๆนะครับ เมื่อได้ตามนี้เสร็จแล้ว ให้กดสีเขียวนี้ครับ ในระหว่างนี้เขาจะทำการดาวน์โหลดลงมานะครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้ให้กดกากบาทตรงนี้ครับ เราจะเห็นไฟล์ดาวน์โหลด เขาจะมีข้อความแจ้งเตือนว่าไฟล์ประเภทนี้อาจเป็นอันตรายต่ออุปกรณ์ของคุณนะครับ ตามนี้นะครับ ถ้าเขาขึ้นมาแบบนี้ให้กดตกลงได้เลยครับ หลังจากนั้นไฟล์จะทำการดาวน์โหลดมาเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรามากดเปิด กดติดตั้ง ถ้าเครื่องของท่านผู้ชมท่านใดกดติดตั้งแล้วมันไม่ยอมติดตั้งให้นะครับ ให้ทำตามขั้นตอนของเขาแล้วเข้าไปอนุญาตให้สิทธิ์ในการติดตั้งแอปนี้ก่อนนะครับ วิธีนี้เป็นการติดตั้งแอปนอก Play Store นะครับ ดังนั้นขั้นตอนจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นกดเสร็จ พอเสร็จตามนี้แล้วครับ กดออกมา เราก็จะได้แอป IG ของเราขึ้นมาตามนี้นะครับ ให้เรากด IG เข้าไป แล้วให้เราเข้าสู่ระบบ IG ของเราครับ username ของเราอะไรนะครับ password อะไรให้เรากดเข้าไปครับ แต่ถ้าท่านใดเข้าสู่ระบบด้วย Facebook อยู่แล้ว ก็กดเข้าที่ Facebook ได้เลยนะครับ กดเข้า เพียงเท่านี้เราก็สามารถแชร์สตอรี่ใน IG ของเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี ติดตามเทคนิคดีๆได้ใน 1 โมบายมวกเหล็ก บน channel ของ YouTube นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คลิปดีๆ มีสาระด้วยนะครับ สวัสดีครับ